ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ Input R or L ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ตำแหน่งการวางของเป้านะคะ ว่าเราวางในด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ก็จะเป็นค่า slope ค่ะ เอส ดี ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะราบนะคะ จากจุดตั้งกล้องไปยังจุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่โปรแกรม OFFSET ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ค่ะและคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่ DIST OFFSET ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม OFFSET นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มวัดระยะนะคะ หรือว่าปุ่มหมายเลขหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ โปรแกรม OFFSET นะคะจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรม OFFSET นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานสี่รูปแบบนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะสาธิตกันที่ DIST OFFSET ค่ะ ให้กดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ Input R or L ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ตำแหน่งการวางของเป้านะคะ ว่าเราวางในด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ จะเป็นค่าระยะห่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ เราจะใส่อยู่ที่ศูนย์เมตรค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่า Input Forward ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระยะห่างจากตัวเป้ากับวัตถุนะคะ ว่าระยะห่างอยู่ที่กี่เมตรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราได้ทำการวัดมาแล้วนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ ที่มาวางในตำแหน่งด้านหน้าค่ะ แล้วให้กด Match ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมมาให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด เซนหนึ่งมิลค่ะ หากเรานะคะต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งค่ะ หรือว่าปุ่มหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ค่ะ วี ดี ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ หากกดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นค่า slope ค่ะ เอส ดี ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะราบนะคะ จากจุดตั้งกล้องไปยังจุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะ หากเรานะคะต้องการทำการรังวัดในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้กด next ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาต่อกันที่ OFFSET ตัวที่ สาม ค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ